สวัสดีครับคุณสิงห์ดำ
สวัสดีครับ
เป็นร้อนวันนี้ร้อนฉ่าเลยอะเรื่องป้าลักษณ์อะครับ
โอ้โหผมก็
ว่าไงฮะ
ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนกับคล้ายๆปลดรัฐมนตรีเลยนะ
เออเหมือนกับปลดรัฐมนตรีแบบยุบสภางูเนี่ย เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วศปปสได้ออกประกาศ
เหมือนกับว่า
ว่าป้าลักษณ์ไม่ใช่สมาชิกศปปสอีกแล้ว <coughs> แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมใดๆของศปปสทั้งสิ้น อ่ะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สามกีบเอาไปขยี้สื่อสามกีบเอาไปเล่นกันแบบว่า
เป็นไวรัล
อ่ะเล่าแจ้งแถลงไขมา
ก็มันเริ่มเริ่มต้นมาจาก ที่จริงเนี่ยที่จริงเนี่ยป้าลักษณ์เนี่ยนะหลายครั้งแล้ว คือจริงๆอ่ะแก
อืม
ใครจะชวนชักชวนไปไหนแกไปหมด ของป้าลักษณ์เนี่ย ยังไงก็เป็นศปปสไงใช่ไหมเพราะตลอดเวลาแกก็อยู่แต่กับกลุ่มของพวกเราศปปสนะครับแล้วก็
อืม
ป้าลักษณ์มันหลายเรื่องเราก็ตักเตือนมาด้วยความเอ็นดูความรักความเอ็นดูแกนะบางทีแกก็เป็นมันคล้ายๆ คล้ายๆสมาธิสั้นน่ะ
อืม
นะ ทีนี้
เอาสรุปเป็นคนสมาธิสั้น
คือคนไม่รู้คนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้คือ เหมือนกับคนอะไรอ่ะแบบว่าพอเราจะพูดสักพักสักพักเนี่ยแกจะแกจะโอเคกับเรานะ พออีกแป๊บหนึ่งแกก็จะไปตามตามของแกนะ ตามอารมณ์ของแกเนี่ยอันนี้มันหลายครั้งแล้วไงตั้งแต่ปี คือหลายหลายครั้งปีมีอยู่ครั้งนึงนะปีหก หกสามอ่ะนะ ที่ ที่เรามีการปราศัยอยู่บนรถ ทีนี้ป้าลักษณ์แกก็ไปเอาใครก็ไม่รู้อ่ะพวกเสื้อแดงอ่ะเออขึ้นมาถึงก็มาด่าพลเอกประยุทธ์เลย เออคือพาแกก็พาแบบให้หลานแกหลานแกแกลากมือมาเลย นะมาถึงก็ปราศัยด่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ ตักเตือน เราก็ไล่คนนั้นลงจากรถไปแล้วก็รวมทั้งป้าลักษณ์ด้วย นะครับอันนั้นเหตุการณ์นั้นมันใหญ่มากนะซึ่งไม่มีใครจำได้แต่ว่าเราเนี่ยเราพยายามที่จะประคับประคองแก นะแล้วก็ วันนั้นผมไปยื่นหนังสือที่ศาล นะครับ ผมไปยื่นหนังสือที่ศาลอาญารัชดาที่ตอนนี้ลุงตู่เอายุบสภาใหม่ๆนะ ผมไปยื่นหนังสือ ทีนี้ แกก็ไปพาพวกของแกมาเลยเกือบสิบคนนะ ใส่เสื้อเหลือง เนี่ยเนี่ยเขาเขาจะเรียกผมว่าพ่อนะเนี่ยพ่อเนี่ยเพื่อนของลักษณ์เนี่ยมาร่วม ซึ่งป้าลักษณ์เนี่ยเป็นคนอุปนิสัยที่บอกว่าคบคนง่ายแบบสนิทแป๊บเดียวแกก็เป็นเพื่อนแกแล้ว เข้าใจไหมทีนี้แกว่าเนี่ยเพื่อนของ เพื่อนของลักษณ์เนี่ย มาร่วมกับเราว่างั้น ทีนี้เพื่อนของแกถือป้ายมานะ ถือป้ายมาซึ่งก็แบบถือแบบถือไม่ได้ถือโชว์มาหรอกก็ถือแบบถือถือป้ายมาแบบจะมายกเวลาผมให้จะให้สัมภาษณ์นักข่าวนะ ทีนี้พอพอเสร็จแล้วผมบอกว่า ขอดูป้ายที่ถือมาหน่อย นะ คนที่เพื่อนของป้าลักษณ์เนี่ยขอดูป้ายหน่อย เขาก็จะไม่ดูหรอกแต่ผมว่าต้องหรือคือก่อนที่เราจะไปยื่นหนังสือเนี่ยเดี๋ยวก็มีนักข่าวรออยู่ไง เราก็ต้องตรวจก่อนว่าคนที่มาเนี่ย ถือป้ายว่าอย่างไรบ้างเขียนหนังสือว่าอย่างไร พอเราตรวจป้ายอ่ะมันเป็นป้ายที่แบบคำหยาบๆแล้วด่าศาลไง ทวงความยุติธรรมอ่ะเข้าใจไหม ซึ่งป้าลักษณ์อะแกไม่ได้ถือหรอกแกไม่คนถือป้ายแต่แกก็เป็นคนนำเพื่อนแกมา เออแล้วก็มาด่าศาล มาทวงความยุติธรรมซึ่งเราไม่ได้ไปขอความยุติธรรมเราจะไปขอ ให้ศาลพิจารณาการ การพ้นโทษของสสที่ลุงตู่ยุบสภาแล้วสสเนี่ยมันหมดหมดไอ้อำนาจที่จะไป ประกันตัวผู้ต้องหาหรือไม่ใช่ไหมอ่ะเออเราไม่ได้ไปทวงความยุติธรรม ไอ้ป้ายนั้นมายุติธรรมมาด่าศาลเต็มเลยคำมีแต่คำหยาบๆอ่ะนะผมก็เลยบอกว่าเข้าไม่ได้ห้ามเอาป้ายนี้ถ้าเกิดว่าจะมากับเราเนี่ยต้องไม่เอาป้ายขึ้น เออนั้นไอ้วันนั้นก็ผ่านไปไงแต่เราก็บอกป้าลักษณ์ป้าลักษณ์ก็ดูดูคนหน่อยสิเพื่อนป้ามายังไงอ่ะอุ้ยเขามาไกลเลยพ่อเขาสัตว์มามันไม่ได้หรอกคือศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเวลาเราไปยื่นหนังสือเราเราไม่จะไม่มีคำหยาบ เข้าใจไหมเราไม่ไปด่าใคร ทีนี้เราก็ตักเตือนแกไปพอตักเตือนไปเสร็จโอเคแหละมันก็ผ่านไป พอมันใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ย ใช่ไหมป้าลักษณ์ก็ไปออกรายการทีวีช่องหนึ่ง ซึ่ง เขา จะขอหรือไม่ขออ่ะที่จริงอ่ะคือผมจะไม่ไปยุ่งกับสมาชิกศูนย์อ่าศปปสนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของแอดมิน นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแอดมินแอดมินเขาจะคือทุกคนจะต้องไปปรึกษาแอดมินสองคนนะแอดมินเพจของผมอ่ะนะก็คนที่ดูแลมวลชนอยู่ก็แอดมินน้ำหวานอ่ะนะเขาก็ดูแลเขาก็ปรึกษาน้ำหวานแล้วหรือไม่อย่างไรเราไม่รู้ ก็ไปออกทีวีเราก็พยายามที่จะทำหนังสือแจ้งไปทาง ช่องทีวีใช่ไหมบอกให้ระงับการออกอากาศแต่เขาก็ไม่ฟังไงก็ออกไปซึ่งเราฟังแล้ววันนั้นก็ เราก็ถือว่ายังไม่ได้เสียหายอะไรมาก ซึ่งเราเชื่อว่าการที่ป้าลักษณ์ไปออกทีวีอ่ะป้าลักษณ์เป็นคนแบบนี้ แล้วเราอ่ะก็กลัวว่า จะทำจะพูดอะไรเนี่ยไม่ทันเกมของพวกฝั่งโน้น มันจะทำให้เกิดการเสียหายเกิดการเยาะเย้ยเกิดการถักถางกันขึ้นมา ใช่ไหม เราก็เรียกเขาเรียกแกมาวันนั้นก็เรียกแกมาคุยบอกแกก็ไม่ค่อยอยากจะคุยหรอก คือแกบอกแกดังแล้ว ก็อย่างเงี้ยแหละคนดังแกบอกนะนะ
อ๋อดังแล้วโอเคอ่ะ
เออโอเคก็แกบอกว่านั้นเอาแต่ทีนี้ป้าเวลาป้าไปออกทีวีนะป้าต้องบอกแจ้งทางกลุ่มก่อนนะ ป้าต้องแจ้งทางกลุ่มก่อนว่าเขาจะออกเรื่องอะไรทำอะไรที่ไหนใช่ไหมออกเรื่องอะไรมั่ง เราจะได้ช่วยกัน เทรนกันไปไงใช่ไหมช่วยกันบีบงานช่วยกันบีบว่าเออจะต้องไปพูดเรื่องอะไร พอเสร็จแล้วเนี่ย หลังเลือกตั้งมา เอาเอาเอาก่อนก่อนเลือกตั้งนะที่วันนั้นผมไปท็อปนิวนะ ผมไปท็อปนิวที่ไปเชียร์เชียร์ลุงที่ลุงไป ออกรายการทีวีนะผมไปแกก็พยายามจะเดินหลบผมนะผมพยายามจะเรียกแกมาคุยว่าเดี๋ยวเดี๋ยว คือปกติแกก็ต้องเจอผมเนี่ยแกก็ต้องวิ่งมาจะต้องหากาแฟกาแฟไม่วิ่งมาแกเดินหลบตลอดไงอันนี้เราก็เข้าใจแหละว่า ป้าลักษณ์แกมีอะไรในใจ ใช่ไหม ป้าลักษณ์แกมีอะไรในใจเราพยายามจะคุยแต่แต่ในเมื่อเขาไม่มีไม่เปิดโอกาสเราคุยด้วย ที่จริงมันหน้าที่ของแอดมินแอดมินจะต้องไปเจรจาไปคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแอดมินเขาก็ยุ่งช่วงนั้นเขาเป็นการจะเลือกตั้งเลือกตั้งกันใช่ไหมทุกคนเขายุ่งกันหมดแหละใช่ไหม พอหลังเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยทุกคนมันเครียดอะเข้าใจไหม ทุกคนมันช็อกกับการการที่แบบเราเราได้คะแนนแบบนี้เราได้สสแบบนี้คือช็อกกับการพ่ายแพ้นะพูดง่ายๆเลย เออแต่จริงๆอะคือ เราเนี่ยยอมรับในระบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่แล้วนะเขาได้เสียงมากก็ไม่เป็นไรแต่ช่องทีวีเนี่ยเขาก็ยังเชิญป้าลักษณ์ไป นะ เนี่ยจุดจุด พีคก็คือมีช่องทีวีเชิญป้าลักษณ์กับยายเป้าไปอีกไง ทีนี้ มันมีพิธีกรชายคนหนึ่งอะนะว่าบอกว่า คุยเรื่องคุยเรื่องเลือกตั้ง ใช่ว่าคุณจะฝากอะไรกับรัฐบาลใช่ไหม เหมือนเหมือนกับ แกก็บอกว่า อย่าลืมนะผู้สูงอายุ ฉันไม่ได้เกลียดคุณฉันไม่ได้โกรธคุณแต่ว่าอย่าลืมนะผู้สูงอายุผู้สูงอายุที่ รอคุณอยู่ก็คือหมายถึงเขาเขาชี้ไปที่ตัว ตัวเจ๊เป้าใช่ไหมกับเจ๊กับตัวเขาเองใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมนะคุณอย่าลืมนะที่คุณพูดเอาไว้รับปากกับเด็กๆเอาไว้ ซึ่งเราอะตับเราก็รู้เลยใช่ไหมฝั่งเราเนี่ยเรารู้เลยว่าการที่บอกว่าคุณไปรับปากเด็กๆไว้คุณรับปากว่าคุณต้องทำให้ได้นะ อ้าวแล้วไปรับปากอะไรกับเด็กๆไว้ผมถามว่าพรรคเนี่ยเขาไปรับปากอะไรกับเด็กๆไว้ ใช่ไหม ซึ่งเราก็รู้กันทั้งนั้นเลยคือการรับปากเด็กไว้ก็ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เออผมพูดกับพูด
สิงห์รามมันมีอ่ะมันมันคือคลิปนี้ใช่ไหม
ฝากถึงรัฐบาลหน่อย
อ่า สวัสดีนะคะ ลูกๆหลานๆ
อันนี้แหละคลิปนี้แหละ
อืม
ป้าดีใจที่ลูกๆหลานๆได้เป็น
อืม
อ่านายก
อืม
ถ้าลูกๆหลานๆได้เป็นนายก ป้าอยากให้ลูกหลานๆนะพูดจริงทำจริงแน่จริง
อืม อ่า
อย่าปิ้นปล้น
นี่สัญญา
แล้วก็พูดอะไรต้องทำให้ได้
นี่
แล้วผู้สูงอายุ คนแก่ๆวัยวัยรุ่นเท่าแม่รุ่นเท่าป้า
นี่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  นี่นี่นี่ เออ
ต้องได้ไม่ใช่ผิดคำพูด
นี่
ไม่กัดร่อน
นี่ ครับ นี่คือ
แล้วป้าถึงจะเชื่อถือว่าหนูทำจริงแน่จริง
โอ้โห
แน่นอน
โอ้โห
ป้าจะให้กำลังใจเลย
โอ้โห
ถูกไหม
นี่
ป้าพูดได้ไหม
ได้
ป้าขอพูดคำยาวนะว่า
เออเออ
ป้าไม่ได้เกลียดหนู
ตอนนี้พูดรู้เรื่องหน่อย
เออ
ป้าไม่ได้เกลียดหนูแต่ป้าจะบอกว่าหนูพูดอะไร
เออ เออ
จำคำพูดของหนูให้ดีว่า ผู้สูงอายุทุกคนเขาให้กำลังใจหนูแล้ว
เออ ครับ ครับ
คำพูดนั้นอย่าให้ผิดคำพูด
อ่า
นะ เพราะว่าหนูได้มาจากเด็กๆด้วย หนูต้องฟังเด็กๆด้วยว่าหนูได้รับปากอะไรกับเด็กๆ
อ่า
จะทำอะไรให้เด็กๆที่คำพูดไว้
ครับ
ป้าจะรอคำนั้น
เห็นไหม
อืม ไม่แล้วสิงห์ดำไปตีความว่าไงอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
สิงห์ดำไปตีความว่าไงอ่ะ
ผมตีผมตีสองความ ผมตีสองความ ก็คือคำว่าผู้สูงอายุคุณอย่าลืมผู้สูงอายุชี้ไปที่ตัว ยายเป้าชี้ไปตัวที่ปลักใช่ไหมชี้ไปตัวเองเงี้ย ผมตีสองความก็คืออย่าลืมเงินคนแก่นะ เงินสามพันบาท ถูกไหม ความที่สองก็คือ ผมจะตีว่าอย่าลืมที่คุณรับปากเด็กๆไว้คุณต้องมาฟังเสียงเด็ก ไอ้ไอ้เนี่ยคือเราเข้าใจทั้งหมดแหละว่า เขารับปากเด็กเอาไว้ฟังเสียงเด็กอ่ะหมายถึงว่าการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในเมื่อคนของเราเดินปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะ ผมเดินผมเดินสู้มากับ การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยวันนี้ผมพูดเต็มปากเลยนะผมไม่ใช่โหน นะเมื่อก่อนผมผมไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเรื่องอันนี้หรอกแต่ว่าวันนี้ตั้งหลายวันมาแล้วล่ะ เราเดินสู่กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยชัดเจนในเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไงแล้ววันหนึ่งถ้าปลักษณ์เขามาเดินอยู่กับเราอ่ะ ใช่ไหมเอ้า เนี่ยคนนี้มันไอ้สามกีมันก็เล่นเหมือนเดิมแหละมันอยากจะเล่นอ่ะ ไอ้ปลักษณ์เขาก็สนับสนุนเนี่ยสนับสนุนเด็กใช่ไหมวันนี้มันเล่นผมไม่พอเล่นกลุ่มไม่พอเล่นศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันให้พอเล่นไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าวันหน้าเนี่ยผมถามว่าฝ่ายปกป้องสถาบันเนี่ยเห็นว่าปลักษณ์พูดแบบนี้ถ้าตีความหมายแบบนี้แล้วเนี่ยนะ ไม่ว่าคุณจะทำความดีมากี่ร้อยกี่พันชาติคุณมีความผิดครั้งเดียวคุณคุณผิดเลยผมถามว่าความผิดกับความดีมันต้องความผิดกับความไม่ผิดต้องแยกกันนะ คุณบอกว่าคุณไปบริจาคทำโน่นทำนี่จิตอาสาร้อยครั้งพันครั้งคุณทำผิดกฎหมายครั้งเดียวคุณผิดเลยนะ ป้าลักษณ์ก็เช่นกันไม่ว่าป้าลักษณ์จะเดินปกป้องหรือคุณจะเดินมากับพันธมิตรหรือจะเดินมาใครมากี่ปีก็ช่าง แต่ในเมื่อคุณพูดอย่างเงี้ยคุณหมายความว่าอย่างไรป้าป้าหมายความอย่างไรซึ่งเราไม่ต้องไปถามว่าหมายความอย่างไรซึ่งถ้าเกิดถามไปเนี่ย มันก็อีกแหละ มันก็เหมือนเดิมก็คือการที่เหมือนเดิมคือตัดปัญหาก็คืออย่าให้ฝ่ายปกป้องสถาบันเนี่ยมาโจมตีผมว่ายังเอาป้ามาอยู่ ไอ้สลิมโลกสวยช่างมันตัดทิ้งทันทีเลยเพราะผมไม่สนใจไงเพราะว่าผมเนี่ยผมผมทำจริงผมพูดจริงแล้วผมว่าทำจริง สลิมโลกสวยช่างมันผมตัดคนแค่ออกแค่คนเดียวเนี่ยมันเป็นไรวะใช่ไหม มันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ถ้ามันเกิดว่าสักวันหนึ่งอะแกแกมาเดินเนี่ยแล้วมันเอ้ยเนี่ยสามกีบก็เยอะๆเนี่ยป้าลักษณ์เนี่ย ป้าเนี่ยก็สนับสนุนให้พวก ไอ้รัฐบาลใหม่ เอ่อยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มันจะตีความหมายตีได้หมดเลยมันจะโจมตีมันโจมตีได้ตลอด เออมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็วันนี้ผมตัดน้ำแต่ต้นตัดไฟแต่ต้นลมอ่ะ หรืออะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะผมตัดออกซะก่อนอ่ะเพราะว่า อย่างอื่นก็ค่อยมาเคลียร์ เข้าใจไหมค่อยมาเคลียร์ทีหลังคือตอนเนี้ยผมต้องประกาศให้กลุ่ม ไม่ใช่ส่วนผม ไม่ใช่ส่วนตัวผมให้กลุ่ม ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันและควายปกป้องสถาบันรับทราบว่า เออผมเห็นกับ คำพูดของป้าลักษณ์เนี่ยในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ ผิดหรือไม่ผิดผมไม่รู้ใครจะตีความหมายว่าไงไม่รู้ผมตัดไปแล้วเมื่อวานนี้ผมมีการประชุมกันผมมีการนั่งคุยกันเมื่อวานนี้ว่าเราจะทำอย่างไรให้ฝ่ายของเราเนี่ย เข้าใจเรา เข้าใจไหมอย่าให้คนคนเดียวเนี่ยมาทำลายความสัมพันธ์ของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ หรือจะให้เชื่อมกลุ่มนู้น ก็ไม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าจะเราจะทำลายใครหรือเชื่อมใครนะแต่ เขาเรียกว่านิ้วไหนเสียก็ตัดทิ้งไปก่อนแค่นั้นแหละ เสียไม่เสียไม่รู้แต่ผมคิดว่าเสียผมก็ตัดก่อนผมไม่ใช่ผมเป็นคนคนบอกนะซึ่งทุกคนในในไม่ว่าแอดมินเพจไม่ผู้ประสานงานรองประธานผมแล้วก็ผู้อาวุโสที่ปรึกษาคือพอคุยกันเสร็จทุกคนก็ว่าไงทุกคนว่าไงผมก็ต้องว่าตามเท่านั้นแหละก็คือการตัดออกไปก่อนแล้วก็ประกาศ อืมผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ไง
ตอนนี้สามกีบมันเอาไป เอาไปโหนเอาไปล้อเลียนเอาไปกระแนะกระแหนอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ป้าลักษณ์เขารู้ยังอะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยได้คุยกับป้าลักษณ์ไหม
ป้าลักษณ์เนี่ยแกเป็นคนที่แบบเร็วต่อข่าวมากคนที่แบบไม่รู้หนังสือนะ ไม่อ่านหนังสือไม่ออกนะ แต่เรื่องข่าวอะไรแกจะเร็วมากแกจะรู้ได้เร็วมากนั่นแหละป่านนี้แกคงจะรู้แล้วล่ะหรือถ้ามีอะไรเดี๋ยวแกก็โทรหาทางแอดมินเอง หรือถ้าแกไม่โทรก็ถือว่าแกยอมรับสภาพ เท่านั้นแหละ ครับ
แล้วเมื่อก่อนนี่ภาพของป้าลักษณ์กับศปปส เป็นยังไง ป้าลักษณ์คือสัญลักษณ์ของศปปสเลยนะเพราะแกไปทุกงาน พูดถึงสปิริตป้าลักษณ์เขาก็สูงมากนะ ไปทุกงานทุกครั้ง
สปิริตสูง อืม คือ ไอเนี่ยผมเข้าใจไงเมื่อกี้เนี่ยผมพูดไปแล้วไงล่ะตุ๊ ไม่ว่าคุณจะทำความดีสักร้อยครั้งพันครั้งอะนะ คุณทำผิดความผิดครั้งเดียวคุณก็ผิดกฎหมายไง แต่นี่ปาปาลักษณ์เนี่ยที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยเรื่องใหญ่ๆมาหลายเรื่องแล้วนะ ที่เราก็ให้โอกาสแกตลอดเราก็ชั่ง น้ำหนักอยู่ตลอดเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะ
เป็นไปได้ไหมว่าด้วยที่บอกว่าเขาสมาธิสั้นเขาไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ฟังใครดื้อเป็นคนที่ดื้อตาใสอ่ะ
เป็นไปได้ดิ คือแกเป็นคนแบบนี้ เอาอะไรให้ได้อย่างใจ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับจะอ่อนน้อมถ่อมตนนะแต่ไม่ใช่หรอกคนดื้อมากปาลักษณ์อะนะ แต่ผมเนี่ย
แล้วการทำครั้งนี้ไม่คิดหรอว่าเป็นการผลักมิตรไปเป็นศัตรู
ผมอ่านคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์เลยนะมันมีคนเคยเจอปาลักษณ์อยู่กับ ไปหาเสียงให้ก้าวไกลนะ
ก็เขาบอกไม่เลือกงานไม่ยากจนไงไปได้ทุกกลุ่ม
อ้าว ก็แสดงว่าก็นี้ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็ตัดจากกลุ่มสปสไปอยู่กลุ่มอื่นก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะไปอยู่กับกลุ่มปกป้องกลุ่มอื่นก็ได้ ไม่ใช่ว่ากลุ่มปปสนี่มันจะยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นไม่ใช่ เขาออกจากกลุ่มสปปสตรงนั้นแล้วเขาไปนั่งอยู่กับอีกตรงตรงกลุ่มหนึ่งก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมเล่าเขาอาจจะไม่ได้ไปอยู่กับทางโน้นก็ได้แต่ว่าเราต้องเอาแกออกไปก่อน ให้แกไปเคลียร์ตัวเองก่อน เออถ้าวันไหนแกเคลียร์ตัวเองได้เนี่ยเราประกาศรับมาอีกก็ได้ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมเกิดว่ามาตกลงว่าต่อไปคือเรามีการตกลงกันหลายครั้งแล้วว่าป้าต่อไปเราไม่ทำแบบนี้แล้วนะ ป้าอย่าทำแบบนี้อีกนะป้าอย่าทำแบบนี้อีกนะ ค่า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 พอสักพักนึงก็เป็นเหมือนเดิมก็เหมือนที่ผมบอกก็คือ แกอาจจะเป็นคนแบบนั้น นะคือผมไม่ได้ไปมูลลี่แกแต่ว่าเราอาจจะแบบว่าป้าลักษณ์อ่ะเป็นคนที่แบบคล้ายๆ แบบสมาธิแกสั้นหรือไม่เราเราไม่รู้ไงแล้วก็ประมาณนั้นแหละ